ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สำหรับวันนี้อันก็มีรถสวยนะฮะเช่นเคยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีก1รุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคิวของตัวรถตอนเดียวเพลาเดิมนะครับที่เข้ามาใหม่แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่คุณลูกค้าออกกับทางร้านไปเยอะนะครับแล้วก็คุณลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจกับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับข่าวสารใหม่ๆแล้วก็ตัวคลิปนะฮะทั้งรีวิวตัวรถแล้วก็คลิปที่คุณลูกค้ารับรถนะครับจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Revo นะครับ 2.4 ตัว J Manual นะฮะคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับก็ถือว่าเป็นตัว Revo ตัวเริ่มต้นนะครับจริงๆสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยเราจะมีคล้ากันมานะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าได้ดูในส่วนของทั้งหน้าเพจนะครับหรือว่าในช่องทางของ YouTube นะครับเราจะมีค้ากันระหว่าง 2016 นะครับกับ 2015 นะฮะจริงๆเนี่ยตัวรุ่นย่อยออปชั่นอะไรเงี้ยมันคือตัวเดียวกันแต่แตกต่างกันแค่ในส่วนของตัวปีเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยต้องบอกและก็เน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับในส่วนของตัวสีเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนครับพวกรถพวกนี้เนี่ยเราต้องเน้นนะฮะในเรื่องของตัวคุณภาพให้ได้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าคุณลูกค้าซื้อไปใช้งานนะครับไม่ได้ซื้อไปจอดนะฮะตรงนี้เราพยายามเน้นย้ำเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนะครับเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายนอกและก็ภายในนะฮะคลีนแล้วก็ทำความสะอาดให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัว warranty ร้านล่ะมีอะไรบ้างนะครับเรารับประกันเครื่องและเกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับแล้วก็มีตัว W Smart นะฮะรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับนาน 1 ปีตรงนี้เราก็มีพร้อม service ให้กับคุณลูกค้าไว้ให้นะครับในส่วนของตัวด้านหน้าสำหรับคันนี้นะฮะด้านหน้านี่แน่นอนนะครับจะเป็นตัวกันชนหน้านะครับหรือว่ากระจังหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นดำด้านหมดเลยนะครับก็ถือกับว่าตัวหน้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวหน้า A1 นะครับแต่จริงๆเนี่ย Revo นะฮะหรือว่าตัวของกระบะของทาง Toyota เนี่ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับบางคนอาจจะดูว่าโอ้โหหน้านี้รถปี 15 เราอยากได้ใหม่กว่านี้นิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็นหน้า Rocco เลยนะฮะหรือว่าแปลงเป็นหน้า Rocco เลยจบนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบเป็นแบบตัวที่เป็นแบบเหมือนพวกSmart Cap นะฮะเราก็เปลี่ยนมาใส่เป็นแบบกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทุกๆอย่างมันสามารถอัปเกรดได้ทุกๆอย่างมันสามารถเสริมได้นะครับตัวรถเนี่ยถึงจะเป็นเดิมๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดเราแต่งนิดเติมหน่อยใส่ตรงนี้เข้าไปหล่อได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนตัวโลโก้นะฮะเป็นโลโก้โครเมียมนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวตอนเดียว 2.4 นะฮะก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเดิมๆโรงงานเลยในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ยังไม่มีบางคนอาจจะซีเรียสหรือว่าบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแต่ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้นะครับผมไม่ บอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยโอ้โหเราไม่สามารถใส่กับคุณค้าได้แบบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยการใช้งานมันไม่เหมือนกันและในเรื่องของตัวลักษณะงานก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยอัน เน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็นรถเข้าใหม่นะฮะเราก็อยากให้คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวสภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็ชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับแต่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามารีวิวเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับอาจจะมีคราบเขรอะฟุกฝุ่นอะไรแบบนี้บ้างนะครับแต่อยากให้ดูในส่วนของตัว body ของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวคันหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะ15 15 แท้เลยนะครับตัวสติ๊กเกอร์มอกหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่เคยมีการถอดขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะครับตัวแผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้เนี่ยบางคันเราอาจจะยังไม่เคยให้คุณลูกค้าได้ดูแบบสดๆเรียวๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้ดูในส่วนตัวสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บงานรายละเอียดของตัวรถทุกๆคันอยู่แล้วนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้รับรถสวยนะฮะและก็รถที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว body เดิมๆของมันตอนนี้เนี่ยรับประกันได้เลยนะฮะว่ารถสวยเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้อยากให้คุณลูกค้าเห็นสภาพแบบนี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนออกนะฮะเน้นย้ำนะครับว่ายังไงเราก็ต้องมีการทำความสะอาดให้คุณลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนของตัวภายนอกเนี่ยคือเราเต็มๆให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือในราคาแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าได้อะไรบ้างนะฮะไล่จากในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนนะครับก็จะมีเป็นตัวล้อแม็กนะฮะคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นล้อเวลดีเซนตินะครับอันนี้น่าจะประมาณ 10.5 นะครับน่าจะประมาณ 10.5 ก็แล้วแต่ความชอบเลยบางคนอาจจะเป็นชอบ 9.5 บางคนอาจจะชอบ 10.5 อันนี้เราก็ไม่บังคับหรือว่า fix กันนะครับส่วนตัวยางนี่เป็นปี 2020 เช่นเดียวกันนะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น 2 6 5 40 18 นะครับอยู่ที่ความชอบของคุณลูกค้าเลยนะครับส่วนตัวน็อตล้อนี่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ายังไงเรามีน็อตล้อสีนะครับหรือว่าเป็นน็อตล้อแต่งอะไรอย่างเงี้ยมีให้คุณลูกค้าอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับบางคนอยากได้เป็นตัวแบบฝาครอบเบรกเพิ่มเติมด้วยอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวทรงรถอันนี้เนี่ยคือเป็นทรงรถที่ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับแต่เดี๋ยว ถ้าเกิดอยากให้จัดทรงยังไงโหลดหน้า 2 หลัง 3 นะฮะเพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่กันอีกทีหน้าร้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราคงไว้เดิมๆแต่ว่าในเรื่องของตัวของตรงของแต่งอะไรเงี้ยคือเราเต็มๆให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับจริงๆตัวล้อแม็กเนี่ยมันสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก4ล้อหรือว่าเอาเป็นล้อแม็กคู่หน้านะครับมันก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็ลักษณะงานของคุณลูกค้าแต่ละคนว่าเป็นยังไงนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวสำหรับตัว 2.4 นะครับตรงนี้ก็อยากจะเน้นย้ำนิดนึงว่า 2.4 ที่เป็นตอนเดียวนะฮะ standard เลยไม่มี J พัทนะครับไม่มี J พัทนะฮะนอกจากว่าเป็นตัว J ไฟฟ้า นะครับหรือว่าจะเป็นตัว4ขอถ้าเกิดเป็นแบบ4ขอเนี่ยเราจะเรียกเป็นแบบ J พัดได้นะครับอันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าในส่วนของทางอันหรือว่าทีมงานของอันเนี่ยนะฮะ IT เนี่ยนะครับเราจะคุกคีนะครับหรือว่านอนกินกับพวกรถตอนเดียวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะสีเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยกริบเลยนะฮะเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับเราต้องมีการเก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อให้รถมันดูสวยกว่านี้มากขึ้นหน่อยนึงนะครับอีกอย่างเนี่ยที่เราเห็นกันแบบตุมๆเลยใหญ่ๆเลยตรงนี้เราจะไม่ใส่ก็ไม่ได้นะครับนั่นคือในส่วนของตัวตู้ทึบนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ตู้ทึบความสูงอยู่ที่2เมตร10นะฮะตรงนี้จะมีคำถามเพิ่มเติมขึ้นมาแน่นอนครับว่าความสูงสามารถเลือกได้ไหมความสูงมีขนาดแบบไหนบ้างมีความสูงเท่าไหร่บ้างนะครับความสูงของที่ร้านเราใส่ให้นะฮะ1นะครับ1เมตร80เซน2นะฮะ2เมตรนะครับแล้วก็3 2เมตร10เซนนะครับขึ้นอยู่กับงานที่คุณลูกค้าใช้หรือว่าตามบริษัทที่คุณลูกค้าจะเอารถไปวิ่งเขากำหนดนะฮะตรงนี้เราไม่ได้ fix อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดบางที่อาจจะมีการกำหนดของอายุตัวรถอาจจะมีการกำหนดของความสูงของตัวตู้ตรงนี้ปี15นะฮะหลายๆบริษัทตอนนี้วิ่งใช้งานได้หมดแน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวล้อหลังเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ให้น้อยหน้าหรือว่าให้ขี้เหร่แน่นอนนะครับใส่เป็นล้อกระทะผ่าขอบ14นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็น Michelin XCD นะฮะปี 2020 นะครับจริงๆเราจะไม่ใส่เป็นแบรนด์อื่นให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นมิชลินแบบนี้ให้อย่างเดียวมิชลินเนี่ยทำไมเราถึงใส่แบบนี้ให้ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่เป็นสายวิ่งงานมาอยู่แล้วน่าจะรู้กันดีนะครับเพราะว่ามันเป็นยางที่ผลิตมาหรือว่าออกแบบมาไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นตัวเพลาเดิมหรือว่าเพลาลอยนะครับคราวนี้เนี่ยตัวล้อกระทะเนี่ยนะฮะเราจะไม่ได้กำหนดหรือว่า เจาะลึกสักขนาดนี้นะครับล้อกระทะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะระหว่าง14กับ15สายสั้นกับสายยาวนะครับบางคนอาจจะเอาเป็นแบบ15ไปเลยนะครับหรือว่าบางคนไม่ได้วิ่งบรรทุกเยอะอะไรมากมายนะครับก็เอาเป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดถึงภายภาคหน้าเฮ้ยวันนี้เราวิ่งแค่นี้เลยพรุ่งนี้เราอาจจะวิ่งเยอะหน่อยในอนาคตเราอาจจะวิ่งเยอะอีกสักนิดนึงนะครับใส่เป็นล้อกระทะผ่าได้นะฮะและที่เหลือในส่วนตัวช่วงล่างชุดหลังเนี่ยคุณลูกค้าอยากให้เราเสริมแหนบเราจัดการให้ครับ1แผ่น2แผ่น3แผ่นว่ากันไปแล้วแต่ลักษณะงานของแต่ละคนที่เอาไปใช้งานนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะครับ ส่วนของตัวฝาท้ายนี่นะฮะรีโวนี่ฝาท้ายจะดูง่ายนะครับไม่ได้เหมือนแบบพวกแบรนด์อื่นๆนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไฟเบรกตรงที่3นะครับตัวเม็ดอาร์คอะไรแบบนี้นะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะฮะสวยนะครับคมกริบทุกจุดนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นโฉมแรกนะฮะตรงนี้อาจจะให้ดูนะครับเผื่อคุณลูกค้าบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับตัวโคมไฟท้ายเนี่ยสำหรับตัวปี 15 อาจจะมีคละกันเป็นบ้างประปรายนะครับจะมี 15 16 น่าจะอยู่ที่ประมาณต้นปีถึงกลางปีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในช่วงของท้ายปีของ 16 จะไม่มีแบบนี้แล้วนะครับก็จะมี เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หลังมาให้นะฮะเป็นด้านฝั่งนี้แต่ฝั่งเดียวนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้อาจจะดูแตกต่างนะครับแต่ว่าเขาให้ติดมาให้จากโรงงานแล้วนะฮะพอเวลาเราวิ่งในตอน หมอกเยอะๆหรือว่าในเวลากลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ช่วย safety ไปอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตู้ด้านท้ายนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นตู้มือหนึ่งเราเบิกให้ใหม่นะครับมีแผ่นกันรอยเส้นกันซ้อนแสงนะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดในส่วนของตู้ภายในให้คุณลูกค้าดูนานแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกันสักนิดนึงนะครับภายในตู้เนี่ยนะฮะมันมีหลายแบบนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะฮะอย่างเช่นตัวแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้อัดซ้ายขวานะครับบางคันอาจจะมีดามหรือว่าปิดตรงสามเหลี่ยมคางหมูบ้างนะครับแต่ว่าคันนี้แค่ซ้ายขวาแล้วก็ตัวเปิดปิดประตูด้านหลังอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดบางคนอยากจะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยนะครับก็สามารถทำให้มันเป็นตัวแบบตะแกรงซ้ายขวาอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วขึ้นอยู่กับลักษณะงานของแต่ละคนนะฮะตรงนี้อาจจะพยายามเน้นย้ำเลยนะครับว่าตอนนี้เราสามารถพูดได้เต็มปากหรือว่ากล้าพูดได้ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้งานแบบไหนนะฮะหรือว่ากำหนดโจทย์เป็นแบบไหนกำหนดสเปคตัวรถเป็นแบบไหนเราสามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้แน่นอนนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้งานยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้เลือกที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เป็นหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นนะครับคุณลูกค้าได้รถสวยมีคุณภาพตอบโจทย์การใช้งานทุกอย่างครบจบคุ้มภายในร้านเดียวนะฮะใครสนใจดูคันนี้แล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันสักนิดนึงไปครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับสำหรับ Revo นี่คุณลูกค้าหลายท่านอาจจะเห็นกันบ่อยแล้วนะครับภายในนี่ก็จะมี option เยอะสักนิดนึงนะฮะถือว่าเป็น option ที่ดีนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวที่เขาให้มาจากป้ายแดงเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้คุณลูกค้าด้วยกันถึง3ใบนะครับตรงนี้ถือว่าเยอะนะฮะในส่วนของตัวรถกระบะตอนเดียวนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะฮะตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับเขาให้มาแบบนี้เนี่ยเพิ่มในการ safety ไปอย่างแล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องเล่นล่ะ CD วิทยุ MP3 นะครับตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB มาให้นะครับผมถือว่าดีนะฮะอันนี้คือว่าเป็น option พื้นฐานเลยนะครับในส่วนของตัวรถตอนเดียวที่ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและที่เหลือก็จะเป็นตัวแอร์นะครับนี่ก็คือแอร์เป็นแบบปรับปกติเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวกระจกเนี่ยนะฮะคันนี้เป็นตัว J Manual นะครับจะเป็นกระจกที่เป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะซีเรียสนะครับอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นแบบปรับไฟฟ้า เราสามารถทำเป็นปรับไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าได้นะครับน่าจะ ลองนึกภาพออกนะฮะเป็นตัวปรับไฟฟ้าเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเราทำไฟฟ้าเองนะครับอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าด้วยถ้าเกิดคุณลูกค้ายอมรับได้ตรงนี้เราจัดการให้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นะฮะถ้าเกิดปี 2015 นะครับหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของตัว 2.4 นะครับจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาที่เป็น 5 speed อยู่นะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่นะฮะเบาะของ 2.4 กับ 2.8 จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดตัว 2.4 เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ 60 ต่อ 40 นะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพภายนอกเนี่ยเราดูโดยรวมเลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะฮะแล้วก็ภายในนี่บอกเลยว่าเอี่ยมนะฮะอันนี้คือตัวรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับปี 15 ปีนี้ปี 2020 นะฮะรถ 5 ปีนะครับคุณลูกค้าหลายท่านอาจจะคิดว่าการใช้งานมันเยอะตัวรถอาจจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับหรือว่าตัว body ตัวเครื่องชุดเกียร์อะไรต่างๆอาจจะมีปัญหาแน่นอนลองมาทดลองขับก่อนมาลอง test drive ก่อนหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนนะครับรับรองคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเพราะว่า Revo นี่ถือว่าเป็นรถอีกประเภทหนึ่งหรือว่ารถอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับคุณลูกค้าที่วิ่งรถเพลาเดิมได้ดีค่อนข้างที่จะสูงนะครับไม่แพ้กับตัวแบรนด์อื่นๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูตัวรถคันนี้หมดครบถ้วนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีครับไป โอเคนะครับเราดูในส่วนของตัว Revo 2.4 คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันเน้นย้ำเลยนะฮะว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแต่สภาพภายนอกนะฮะและก็ภายในนะครับรับรองเลยว่าเนียนสวยเดิมๆโรงงานนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาล่ะสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J Manual นะฮะรถปี 2015 นะครับราคาสำหรับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้จะตั้งอยู่ที่หรือว่าขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับอันย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับสำหรับตัวรถราคาไม่เกิน 400,000 นะฮะจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 7,700 หรือว่า 7,800 ประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเงินดาวยอดผ่อนก็จะลดลงไปนะครับและถ้าเกิดบอกว่าในราคา 399,000 บาทคุณลูกค้าได้อะไรบ้างอย่างที่เราดูไปเมื่อกี้เลยนะฮะลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเราไปใส่เองเราไปติดตั้งเองหรือว่าเราไปจดทะเบียนลงเล่มเองยุ่งยากวุ่นวายอย่างนั้นทำไมนะครับในเมื่อออกที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ร้านเดียวแล้วจบแบบนี้มาได้เลยนะครับเรายินดีและก็พร้อมดูแลให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับเราอาจจะมีการแบ่งเป็น episode บ้างนะฮะระหว่างรถเข้าใหม่นะครับหรือว่าเสร็จแล้วยังไงอะไรแบบนี้เราจะแบ่งเป็น episode อะไรแบบนี้ให้ตัวคุณลูกค้าได้ดูแบบสดๆ real ๆแบบนี้กันบ่อยๆยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเป็นกันเองอยู่แล้วมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ผมจะบอกวันนี้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับ